ใครเขาหามาล่องแพตอนกลางคืนเนี่ย
ไม่รู้มีใครเคยมาล่องแพตอนกลางคืนไหมแต่กลุ่มโมน่าจะได้เจอของดีเข้าแล้วล่ะค่ะจริงๆเริ่มแรกเลยเนี่ยก็ไม่ได้นัดกันมาเวลานี้หรอกค่ะพวกโมมาถึงก่อนละแต่เหลืออีกสองคนที่ยังไม่มาถึงก็คือวันนั้นน่ะเป็นวันเกิดโมพอดีค่ะเพื่อนโมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์นั่นแหละค่ะเลยเป็นสาเหตุที่ต้องได้ล่องแพตอนดึกนั่นเองพวกโมก็ได้ล่องกันรอบประมาณหกโมงนะคะก็คือเป็นรอบที่ดึกที่สุดที่เคยมีมา
น่ากลัวน่ะ
น้องน้องกวนนัก ตายโอ้ละบัดนี้ตายตาย
เอาอีกแล้วล่องแพอีกแล้ว
กลัวมากลัวแพ้จม
ส่วนแพของโมเนี่ยก็จะมีพี่เม็ดพลอยกับน้องลามาอยู่แล้วคนที่คุมท้ายเรือก็คือพี่ไนท์นั่นเองค่ะตอนแรกจะไม่ได้ลงกันละเพราะว่าแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นรอบดึกที่สุดนะเนาะพี่เขาก็เลยต้องหาคนพายมาให้เพิ่มค่ะ
รอบหน้ารู้แล้วถ้าเรามาตกงานจะให้ไปทำอะไร ใช่ไหมเออเป็นคนทอ
แล้วคือระหว่างสองข้างทางเนี่ยจากปกติที่มีคนเยอะมากตอนที่โมมาเนี่ยคือไม่มีแพสักลำเลยนะมีแต่กลุ่มแก๊งเพื่อนโมนี่แหละค่ะจังหวะนี้ก็คือแปลกหูแปลกตามากอะแล้วยังไม่พอนะทั้งสองข้างทางก็คือมืดลงมืดลงพี่เม็ดพลอยถึงขั้นขอขมาไว้ก่อนเลยถ้ามีสิ่งใดที่ล่วงเกินไปหนูก็ขออภัยด้วยนะคะ
แอบหลอนเนาะ เออไม่เคยมาล่องตอนกลางคืนเลยอะ
ใช่นะสิใครที่ไหนเขาจะมากันล่ะ
แม่งโคตรหลอนอะ โอ้ ไม่มีใครเขาทำกันนะมาล่องแพเวลานี้เปิดแบตดีกว่าว่ะเริ่มไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้แบบน่ากลัวแล้วนะเอาจริงปะ
เออจริง
เริ่มหลอนแล้วอ่ะดูบรรยากาศดิเสียวหลังไหมเสียวหลังไหม
เดี๋ยวดิ
อะไรของโมเนี่ยพากูมาล่องแพอะไร
เออเออ แล้วประเด็นคือทั้งสองข้างทางร้านค้าเขาก็ปิดหมดเลยอะเดี๋ยวยังไม่พอมาเจองูอีก
งูเหรองูเหรอเฮ้ยยังงูอะไรอะงูเหรอ อะไรอะงูอะไรอะ ว้าวว้าวว้าวงูอะไรอะงูจริงงูงูเล่นเนี่ยงูไปหมดแล้ว
และตอนนี้ก็ได้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะเริ่มมืดละ
ใครเขาหามาล่องแพตอนกลางคืนเนี่ย
แต่พ่อโมก็คือยังดันทุลังที่จะไปกันต่อแล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าข้างหน้าน่ะมีน้ำวนแล้วประเด็นคือลึกอยู่สองเมตรนี่ก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าแพมันถึงตอนไหน
ว้ายที่รักระวังนะระวังนะระวังนะ ว้ายดอก เนี่ยที่รักระวังนะว้ายที่รักเอาอีก
ได้แล้วพี่ไนท์ก็โดนอีกแล้วค่ะตกแพรอบที่สองรอบนี้ก็คือกลืนพี่ไนท์ลงไปครึ่งตัวเลยหรือว่าจะเป็นเอออะไรก็ไม่รู้ให้ทุกคนคิดเอาเองเหอะ